น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ กรรมหนักทำตามหลวงพ่อจรัญแนะนำ จุดธูปสามดอกก่อนใส่บาตร หลวงพ่อจรัญท่านว่าใส่บาตรถูกวิธีแก้กรรมได้ การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระ หลวงพ่อจรัญท่านแนะเคล็ดลับใส่บาตรให้ถูกวิธี แก้กรรมได้ ประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วย ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านแนะนำว่าก่อนใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรม โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล ทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกัน หลังใส่บาตรเสร็จทุกครั้ง ก็ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า มีเดชปัญญา โภคะ ขอให้สมหวัง สมปรารถนาทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรม ตามบุญวาสนาที่ได้ทำมา จากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทอญ และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ วิญญาณ ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล เช่น มนุษย์ หุ้นส่วน เพื่อน ในครอบครัว ทุกภพทุกชาติ ให้เอ่ยชื่อได้ยิ่งดี ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า ถ้าทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือว่าถมทราย ดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสารเมล็ดทราย ดิน เจ้ากรรมนายเวร ตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทราย ดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกัน ณ บัดนี้เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมาก ขอให้แผ่บุญให้ตัวเอง บางท่านแผ่ให้ผู้อื่น จนลืมแผ่ให้ตัวเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมีแก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยและให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโสเลยอายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วย จะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ ท่านแนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำ ต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง วันละหนึ่งร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายหนึ่งร้อยเท่า หนึ่งร้อยวิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิต ด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี แล้วอุทิศส่วนกุศลจากจักระหก หรือบริเวณตาที่สาม ที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อย จะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญใช้กับผู้ตาย นำส่งบุญใช้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศลใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้กรรมให้ตัวเองได้ผลดีเร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนลูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมี ซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาที่เราไปทำบุญหรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นการใส่บาตร การถือศีล แล้วการพูดคุยที่ช่วยเหลือผู้อื่นให้สบายใจ การสนทนาธรรม การให้ทาน การร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเพียงหนึ่งแก้วให้กับหิ้งพระพุทธ การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน ทำความสะอาดห้องพระ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวล ล้วนเป็นบุญกุศล และเป็นบุญทั้งสิ้น ให้เราตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวายบุญที่ทำ เช่นการใส่บาตร ถือศีล สวดมนต์ ให้ทาน ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช มีปัญญา โภคะ ความสมบูรณ์ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล คือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้มารับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้นสูงขึ้นเต็มขั้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป ให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่าง ด้วยบุญที่ทำนี้เทอญ สาธุ หลวงพ่อจรัญท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า การตั้งนะโมสามจบเพื่อขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน เพราะบารมีของพระพุทธองค์สามารถเปิดสามภพ คือสวรรค์ มนุษย์ และนรก ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะอยู่ภพใด แม้แต่นรกขุมสุดท้ายก็จะสามารถเปิดทางไปถึงได้ เจ้ากรรมนายเวรจะได้รับอย่างรวดเร็ว และอโหสิกรรมให้เราหมด และควรกรวดน้ำลงดินด้วยทุกครั้ง แม่พระธรณี แม่พระคงคา จะได้เป็นทิพยาน เพราะท่านได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ปัญญาทางโลกมีทุกคน มีอยู่แล้ว ได้จากพันธุกรรมของพ่อแม่ แต่อย่าให้ขาดปัญญาทางธรรม ซึ่งก็คือจิตสัมผัสรู้ชั่วดี และการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ถ้าได้ปัญญาทางธรรม จะประสบความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนสุขทุกประการ เพราะบุญคือขุมทรัพย์ ลาภยศจะมาเอง และยังช่วยครอบครัวผู้อื่นได้อีกด้วย เวรกรรมแก้ไขได้โดยการขอขมากรรม และส่งวิญญาณด้วยพระสะดุ้งมารขนาดสามนิ้ว ห้านิ้ว เป็นการต่อชะตา ต่อชีวิต ถ้ากรรมใดได้รับอโหสิกรรม กรรมนั้นจะเบาบาง และชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้นหรือไม่ ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเริ่มจะมีบุญมาช่วยแล้ว หากกรรมยังมากก็จะยังลำบากอยู่ การตักบาตรโดยทั่วไป ผู้คนที่นำของเอามาตักบาตรจะยืนอยู่ตรงทางที่พระภิกษุเดินผ่าน ส่วนมากของที่ผู้คนนิยมใช้ตักบาตรเป็นหลักก็คือข้าว โดยก่อนที่พระภิกษุจะเดินทางมาถึง จะมีการนำข้าวจบที่ศีรษะแล้วก็อธิษฐาน เมื่อพระภิกษุเดินทางมาถึง พระภิกษุจะหยุดยืนตรงหน้าคนที่จะตักบาตรแล้วก็เปิดฝาบาตร ก่อนที่จะตักบาตร คนที่ตักบาตรจะต้องถอดรองเท้าก่อน จากนั้นคนที่ตักบาตรจะนำทานที่ตนมีถวายพระ เมื่อให้เสร็จแล้ว พระจะให้พร คนที่ตักบาตรจะพนมมือรับพร โดยปกติแล้วจะนิยมคุกเข่าหรือว่านั่งยองๆประนมมือ ซึ่งผิดตามพระธรรมวินัย เพราะจะทำให้พระอาบัติ ขณะที่ให้พร คนที่ตักบาตรอาจจะมีการกรวดน้ำ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ การกรวดน้ำนั้นอาจจะทำขณะที่พระให้พร หรือหลังจากการตักบาตรเสร็จสิ้นก็ได้ หลังจากที่พระภิกษุให้พรแล้ว ก็เป็นอันเสร็จพิธี นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ